สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตหน้านะคะทุกคน ก็ยุบลงอยู่เนาะ แต่ว่ายังเขียวอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สิประมาณนี้ ถ้าว่ามันเข้าที่มันก็คงจะดีกว่านี้ แต่ว่าที่เราเห็นได้ชัดเจนคือ กรามของเราไม่มีแล้วนะ เห็นไหม เดทให้ดู วันนี้โดยส่วนมากแล้วคือหน้าของไอมันก็จะบวมฝั่งซ้ายมาตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลอยู่แล้วเนาะ มันก็จะใหญ่ สวัสดีค่ะ มันก็จะใหญ่ฝั่งนี้อยู่แล้วเนาะ วันนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะโบเนาะ วันนี้สวัสดีค่ะลูก นี่เด้อลูกคอยเด้อเมียผู้ว่านี่
สวัสดีค่ะ
หน้าตาพี่
ตอนนี้โตแล้ว
โตแล้วบางนี้จังหน่อยก็ลื่น แม่แล้วเปียโพให้แม่ได้แล้ว จะสบายดียังหรอกเนาะ จะสบายแล้ว เปียผมให้แม่ได้แล้วนี่นะคะ ลูกสาวเนาะ หลายคนถามว่าทำไมไม่ให้น้องโบไปเฝ้าตอนที่อยู่กรุงเทพ เพิ่นก็สอบนะลูกเนาะ เพิ่งสอบเสร็จนะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆ วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นเยอะ เห็นหน้าจังไหนให้คือลูก ตรงนี้ถ้าตะแคงมาอย่างนี้นะคะ ไอมักนะคะ เดี๋ยวไอซีสรุปค่าใช้จ่ายให้พี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่ง
เออ
ในวันที่แบบว่ามันเซานะคะ
นี่อ่ะรู้สึกมันแข็งนะ ได้
เดี๋ยวไอซีสรุปแต่ว่าคร่าวๆเนี่ย
เก็บ
ถามว่าสูงไหม ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงนะคะ
เอาเงินไป
สูงในที่นี้คือสูงปี๊ดเลย เพราะว่ามันเป็นการศัลยกรรมใหญ่เนาะ แล้วมันเป็นการตัดกรามออกด้วย ถ้าถามว่าอยากเบิ่งกรามบ่ต้องเบิ่งหรอกเนาะ มันเป็นกระดูกนะพี่น้อง มันน่ากลัวไม่เกตนะ ก็ยังบ่เศร้าดีเนาะ ก็ ก็โอเคแล้วแหละ ขนาดว่ายังไม่ดีก็รู้ว่ากรามไปแล้วเนาะ ถ้าถามว่าอนาคตน่าจะย้อยไหม มันก็ต้องมีบ้างนะคะทุกคน มันก็ต้องอีกเป็นสเต็ปอีกหนึ่งว่า เออ ไปดึงนงดึงหน้ามันก็ เขาว่าอยากขึ้นเรื่องอนาคตสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวอาจจะสรุปค่าใช้จ่ายให้นะคะ ถ้าเป็นตานะคะ ตา หลายคนก็สิมักเฮ็ดกับหมอสานิตนะคะ แต่ว่าไอ้ก็เฮ็ดกับหมอสุทัศน์คนเดียวไปเลย หมอสุทัศน์นี่เพิ่นจะดังเรื่อง ผ่าตัดกราม ยุบโหนก ทำวีไลน์ เลื่อนคง เลื่อนคางอย่างประมาณนี้นะคะ ไอ้ก็ทำกับ คุณหมอสุทัศน์นะคะ ตาสองสั้น ถามว่า ทำตาแบบนี้เขาเอ่ยอะไรอย่าง ของไอนี่ก็คือไอเน้นตาหวาน แล้วก็กรีดหงขึ้นมานิดนึง นี่เห็นบอกพี่น้องมันเป็นการกรีดตาหงเนาะ อันนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ตา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท กรามเด กรามจะตกอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะคะ กรามตกอยู่ที่ แปดหมื่น บาท บางคนสิว่าเมื่อเป็นแสนเจ้างามในสำนีบอบาทนะคะ ยุบโหนกแก้มเท่าไหร่คะ ยุบโหนกแก้มค่อนข้างที่จะแพงนะ เก้าหมื่น บาทนะคะ แปดแปดสิบหกแสนเจ็ดนะคะสองอย่างนี้แสนเจ็ดบวกไปกับหมื่นเจ็ดห้าร้อยเป็นเท่าไหร่
หมื่น
บวกเก้าหมื่น
บวกเก้าหมื่น
หมื่นเจ็ดห้าร้อย
บวกหมื่นเจ็ดห้า
แล้วก็ค่าตรวจหัวใจค่าเอ็กซเรย์ค่านั้นค่านี้ก็ประมาณสองพันสามร้อย
สองพันสามร้อย
อืม
เป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยบาท
เออประมาณนี้โดยคร่าวๆนะคะแล้วก็เวลาที่เราไปผ่าตัดใหม่ก็ค่าคุณหมอสองร้อยห้าสิบก็เบ็ดเสร็จกับเกือบสองแสนบาทนะคะสรุปคร่าวๆเดี๋ยวไอซีเอาบิลออกมาให้เบิ่งอยู่แต่วันนี้มาพูดให้ฟังก็ประมาณนั้นก็จะได้ประมาณนี้นะคะคุณหมอสุทัศน์นะคะเดี๋ยวถ้าผู้ใดสนใจทักไอมาได้เดี๋ยวไอแชร์เพจคุณหมอสุทัศน์รีวิวคุณหมอสุทัศน์นะคะเพิ่นสิโด่งดังเรื่อง ตัดโหนกแก้ม ใช่ป่ะ ผ่าตัดกรามนะคะตาถ้าสมมติว่าคนอยากได้ตาแบบโดยตรงเลยก็คุณหมอสนิทจะดังนี่โรงพยาบาลยันฮีนะคะต้องหาแบบข้อมูลเยอะๆนะคะทุกคนถ้าถามว่าทำที่อื่นได้ไหมก็เยอะแยะจาก S เอส แอล ซี โรงพยาบาลเอเชียเลอลักษณ์ยันฮีเลือกไปหาข้อมูลแล้วแต่ว่าเฮามักแนวใด
ก็คือโบหั่นแหละ
เนาะแฮกเฮ็ดให้คือแบบนี้
อืม
เพราะว่าหน้ามันสิกลมบ่
บ่ล่ะแบบ
ฮะ
ข่อยกลมกว่าแล้วใดเห็นบ่ข่อยกลมกว่าแล้ว
นาน
นี่ค่ะ ตอนนี้มันก็มันดีอย่างหนึ่งตอนมันตึงเนี่ยมันเฮ็ดให้หน้าเฮาเด็กเนาะแม่นบ่แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าตึงก็แล้วแต่พี่น้องก็ เขาเจ้าบอกว่าเบ้าหน้าที่พ่อแม่ให้มาก็ไม่ใช่คนขี้ริ้วขี้เหร่มีคนขี้เหร่กว่าเธอเยอะเขายังไม่ทำเลยอะ เป็นหยังคืออยากเฮ็ดเพราะว่า
เพราะว่า ยังไม่พอใจ
โอเคอ่ะเพิ่นเด้
เพราะว่าคนเรามีความชอบต่างกัน
โอเค
อืม
และความสุขต่างกัน
อืม
โอเคโอเคนะคะสำหรับตัวไอเป็นหยังพ่อแม่ให้มาก็งามอยู่แล้วแต่หยังคือเป็นหยังคือบ่พอใจสิ่งที่เฮาเฮ็ดไปถ้าเฮาเสริมความมั่นใจให้เจ้าของเอาไอก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะดีกว่าแบบว่าเออเวลาเฮากินพี่น้องสิไอเพิ่งมาเปิดหน้าชัดๆดึงหน้าขึ้นน่ะตอนปีนี้นะคะก่อนหน้านั้นไอก็สิดึงแต่ผมมาเฮ็ดให้เสียบุคลิกในบุคลิกในการกินแม่นบ่ปิดแหละปิดอยู่หั่นแต่พอทีนี้เฮารู้สึกว่าเออเฮาเฮ็ดมาแบบนี้ เราก็มั่นใจขึ้นนะคะมันเป็นการเพิ่มความมั่นใจของตัวเองถ้าถามว่าเงินสูงไหม สูงบ่
สู
สูง
ง
<laughs> จ้ามากินก๋วยเตี๋ยว อร่อยไหมลูก แซ่บด้วยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมาก แอมอะแอมแอม
อ่ามีเลย
มาได้จ้าก๋วยเตี๋ยว
อืม
กินเส้นได้นะจ๊ะ แต่กินเนื้อบ่ได้ลูกเส้นก็บ่ได้
เจน่าวะ น่าแซวผิดหลาย
เด็กก็จะเอิ้น
แซ่บอยู่บ่ แต่นั้นเนาะ ไปเต้นหมอลำไก่เฟิร์นแบบนี้ สิเมื่อนอนก่อน อ๋อตู้มาสิเมื่อนอนแล้ว อ๋อตู้เมื่อนอนแล้วไหน
คนก็จะบ่ฮู้เนี่ยเขาจะบ่ฮู้เนี่ยว่าเฮ็ดปากเขาจะคิดว่าฉีดฟิลเลอร์ อะฉีดแนวนั้นน่ะโบท็อกซ์อย่างมันเนี่ย
แต่มันขยับมาได้
อืม ก๋วยเตี๋ยวอยู่แยกกุดงูแซ่บขนาดเลย แซ่บเนาะนัวเนาะ อ่ะก็ยังบ่ค่อยได้เลยจ้ะ กลืนลึดกลืนลึดเอา
น่ะอัดคลิป
เอาตอนแรกมีหมอลำซิ่งบ่
ที่ไร
เนี่ยนะ เนื้อยังกินบ่ได้เลยจ้ะยำบ่ได้ต้องเป็นหมูสับ เอาบ่เนื้อ ไปอยู่ตรงห่างก็บ่ได้มันกินเนี่ยมันเพราะอย่างนั้นเราดูดยาสูบก็จะไม่ให้ได้กินยาสูบอ่ะสองเดือน
จริงๆเจ้า
นี่ลองบอกสิน้อยยอมพนังอย่าทัศนันไม่เคยมาเล่นไม่ได้ใช้แก่เสือมากันแต่ก็สมการแล้วก็สิสอนให้ตาตาราสิบอกขั้นตอนวิธีกันมาแล้วนักมาอยากว่าจะพ้นอยากว่ามาขอเป็นเป็นคู่ซะมาขอกันต้องมีละเพราะว่าเวลากันแป๊บเดียวมาตีมาเขาไปเขามาเล่นมาเที่ยวกันกันมาแม่พูดพูดมาเล่นมาพูดที่ตะโก โอ้นาที่ไอ้มาจากนั้นเราเป็นน้องมันที่ตัวเสียน้อยไม่หาแห่งต่อได้เป็นของนี้มันไอ้ก็เกี่ยวกับตาหน้อยที่ไอ้มาแค่ใจ